สวัสดีครับเพื่อนๆ ท่านที่ใช้กบยางอยากได้เสียงดังๆ แนะนำตัวนี้นะครับ ไปหาซื้อได้เลยนะ แต่ต้องเปลี่ยนใบหลิวจาก ตัวนี้ของเดิมมันจะเป็นงี้ มันจะตีเรียกฟองนะครับ อ่ากบซุปตา ตีเสียงไม่ค่อยดังฮะ แต่ให้เปลี่ยนใบหลิวจากตัวนี้ มาเป็นใบนี้แทน แต่นี้ใบเดิมที่เขาไม่มีมากับตัวเหยื่อแล้วอยู่นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นใบนี้คว่ำหน้าลงเข้าหากัน และน้ำหนักอาจจะเบาไปเราก็ใช้ฟิลพันตะกั่ว พันเพิ่มน้ำหนักไปได้นะครับ และ ตีเรียก ตีเรียกเหยื่อปลา ตีเรียกตีน้ำ ดังมาก ไปลองกันดูได้นะครับ ลองมาเม้นถามได้นะครับ